นายภาสพลเหตระกูลผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดหนังสือพิมพ์เดลินิวส์นายณพลเดชเหตระกูลตัวแทนมูลนิธิแสงไซกีเหตระกูลร่วมกันปล่อยคาราวานถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุอุทกภัยในพื้นที่ตำบลปากน้ำอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ด้านนายกิตติเป้าเปี่ยมทรัพย์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราเปิดเผยว่าปริมาณน้ำสูงส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนในการสัญจรไปมาขณะเดียวกันในการช่วยเหลือทางจังหวัดได้ส่งถุงยังชีพมาให้แต่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการ
ตอนนี้ณปัจจุบันนี้น้ำก็ได้เริ่มทยอยลดลงไปแล้วครับลดลงไปก็ยังไม่มาก แต่ว่า ทุกหย่อมหญ้าก็ได้รับความร้อนน้ำมันขัง ครับมันมีที่ต่ำและขังมาไหลมาจากปราจีนสระแก้ว นะครับก็ทำให้น้ำขังแต่ว่าค่อยๆเบาบางลงไปแต่ เป็นบางส่วนแล้วครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าปัญหาพวกนี้ก็ได้มีหลายๆหน่วยงานมาช่วยเหลือดูแลเราตลอดเวลา โดยเฉพาะวันนี้ก็ได้เดลินิวส์มาอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดว่านะครับปัญหาที่น้ำท่วมในครั้งเนี้ยคงจะอยู่สักระยะหนึ่ง ตอนนี้ค่อยๆลงละลงไปแต่ว่าจะมีน้ำอีกก้อนไหลมาปะทะ โดยเฉพาะวันนี้ ที่อำเภอท่าตะเกียบนะครับ สนามชัยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขื่อนน่ะจนน้ำล้นมาอย่างมหาศาลเลย วันนี้ ก็มีปัญหา เดี๋ยวผมก็จะไปพบท่านปอประสบครับมาดูแลปัญหานี้และคิดว่าปัญหาตรงนี้ก็ระยะอีก ระยะหนึ่งผมคิดว่าปัญหาตรงนี้จะคลี่คลายลงไป
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับและจุดที่ผมยืนอยู่นี้นะครับพบว่ามีปริมาณน้ำท่วมขังนะครับอยู่ที่ระดับ 50 เซนติเมตร โดยตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำบางปะกงยังมีท่าทีที่สูงขึ้นนะครับส่งผลให้พี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยสองฝั่งแม่น้ำได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ โดยปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่1เมตร20 เซนติเมตรเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับมาตรการในการฟื้นฟูนั้นทางหน่วยงานภาครัฐนะครับรวมถึงตัวของทางจังหวัดเองได้มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาท่าทีในการแก้ไขฟื้นฟูต่อไปครับ นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าพื้นที่ในอำเภอบางคล้าได้รับผลกระทบทั้งสิ้น3ตำบลประกอบไปด้วยตำบลปากน้ำตำบลบางกระเจ็ดและตำบลหัวไทรประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 3,000 ครัวเรือนขณะเดียวกันภาพรวมของจังหวัดฉะเชิงเทราพบว่ามีพื้นที่ประสบภัย 8 อำเภอ 49 ตำบล 338 หมู่บ้าน 13,304 ครัวเรือน มีประชาชนได้รับผลกระทบไปแล้ว 29,921 คน และพื้นที่การเกษตรเสียหาย 12,870 ไร่ ระวิน ตินิโสถ่ายภาพ ประพงษ์ แหลมแจง ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน